สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STW Model ReView ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวฟิกเกอร์ที่บริษัทแบรนด์เพรสโตสั่งผลิตครับ ซึ่งฟิกเกอร์ตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไร
Dragon Ball ค่ะ
แล้วมันเป็นตัวอะไรครับ
ซุนโกคูค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาดูกล่องกันเลยนะ นี่นะครับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ยามรีวิวกล่องสิ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวชื่อรุ่นค่ะ
รุ่นนี้ชื่อว่า Super Master Stars Diorama The Sun Goku The Brush ครับ ซึ่งเป็น The Greatest Quality
ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Presto ค่ะ นี้คือด้านขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปซุนโกคูค่ะ เป็นภาพสเก็ตช์ขึ้นมาตกแต่งกล่องเฉยๆนะคะ นี่เป็นทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Dragon Ball นะคะ ก็จะเหมือนตรงฟิกเกอร์ตรงนี้ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังแล้วก็เกี่ยวกับโมเดลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแอปนะคะ แล้วก็จะมีเว็บ Official Website นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ
ฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์ยืนยันว่าตัวนี้เป็นของแท้ไม่ใช่ bootleg นะครับ bootleg ก็คือฟิกเกอร์ที่ทางจีนนะครับ ได้ทำมาก๊อปกับของจริง ก็เราเปิดกล่องกันเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเรามาเปิดกันเลยครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีพลาสติกซีลอยู่ข้างนอกนะครับ ก็คือตัวฟิกเกอร์จะมา3 layer คือตัวฟิกเกอร์จะมีพลาสติกซีลอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีกล่องพลาสติกนะครับปกเหมือน protect เอาไว้ข้างนอกครับ ไม่ให้ตัวฟิกเกอร์ได้รับความเสียหายใดๆซึ่งตัวนี้นะครับ protect มาดีมากครับ ฟิกเกอร์ไม่แตกหักแน่นอนครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องพลาสติกกันเลยครับ โอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับเจ้าตัวซุนโงกุลนะครับ รายละเอียดนะครับ เนียนมากเลยครับนะคือรายละเอียดครบ เรื่องการ shading นะครับ หรือว่าการลงสีนะครับ ทางคนทำ figure ตัวนี้ก็ใส่ใจรายละเอียดดีมากครับ แม้แต่ริ้วรอยบนใบหน้านะครับ ยังเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเขาลงรายละเอียดมาได้ครบจริงๆนะครับ ก็เรื่องการ shading นะครับ ข้างหลังก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ แม้ว่ามีรอย shading แม้แต่ตรง skin หรือว่าตรงตัวเหมือนโทนเนื้อนะครับของซุนโงกุลนะครับ สีนะครับจะไม่โทนเดียวตลอดนะครับ จะไม่เป็นโทนเดียวตลอด ก็จะมี shading มาเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ตัวนี้ดู realistic หรือว่าดูสมจริงมากขึ้นครับ โอเคแยม คราวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวฐานกันนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ก็ตรงนี้เป็นโลโก้นะคะ
แยม
เขียนว่า Dragon Ball ค่ะ ซึ่งตัว O นะคะ เป็นลูกแก้ว Dragon Ball 1 ดาวค่ะ
ซึ่งครีเอทีฟมากๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงโลโก้ก็จะมีเทพเจ้ามังกรล้อมรอบนะคะ ส่วนตรงฐานด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นก้อนเมฆนะคะ ซึ่งสี shading หรือเป็นเงาสีฟ้าเหมือนก้อนเมฆจริงๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนออร่านะคะ เหมือนเวลาแบบเบ่งพลังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคนะครับสำหรับ figure ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมจะสังเกตตลอดเวลาผม unbox figure ตัวไหนก็ตามนะครับ ผมจะดูหน้าก่อน ถ้าหน้าไม่สวยนะครับ ผมนี่ให้ต่ำกว่า 5 เต็ม 10 แน่นอนนะครับ เพราะว่าหน้าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของ figure ทำให้ figure ดูดีทำให้ figure เหมือนกำลังจะสื่อสารอะไรออกมา เหมือนตัวนี้ใช่ไหมครับ เบ่งพลังใช่ไหมก็เลยอ้าปาก ซึ่งหน้าของเจ้าตัวนี้นะครับ sculpt ออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ลงสีดีมากด้วย ส่วนตัวผมนะครับ เนี่ยผมอ่ะเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย ผมยกนิ้วให้เลย เพราะว่าตรงผมนะครับรายละเอียดเนียนกริบเลยครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีเหมือนเพชร คือเราจะเห็นได้เลยว่าเขาอะลงกากเพชรออกมาเต็มหัวเลย เพื่อให้มันดูเหมือนเปล่งประกายนะ ก็สำหรับสีของเจ้า figure ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่สดเกินไป ก็จะอยู่ในเกณฑ์พอดีเลยนะครับ เกณฑ์ที่พอดี ไม่สดไม่ dark เกินไป ก็สำหรับ figure ตัวนี้สูงเท่าไหร่นะ ความสูงอะ่ะ ไหนลองมาวัดสิ
นั้นเรามาวัดกันค่ะ
โอเค
ความสูงอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วค่ะ แล้วเรามาดูความยาวด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วค่ะ
เกือบ 5 นิ้ว ใช่ไหมครับ
เกือบใช่เกือบ
ก็สำหรับโดยรวมนะครับฟิกเกอร์ตัวนี้ดีไหม
ดีค่ะ
เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ
ให้ 10 เลยค่ะ เพราะว่าตัว รายละเอียดก็ดีมากนะคะ มีทั้งเสื้อขาด แล้วก็ริ้วรอยตรงหน้าค่ะ
ซึ่งคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไป
ใช่ค่ะ
อย่างแน่นอนครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ร้าน OHHO TOYs นะครับ เป็นร้านที่อยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบสะสมฟิกเกอร์ดราก้อนบอลนะครับ ก็สามารถไปที่หน้าร้านเขาได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description box นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับ จากเจ้าของร้านนะครับ สามารถ inbox ไปหาพี่เขาได้เลยทางเพจ OHHO TOYs นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอลา ไปก่อน
สวัสดีครับ